เอาละและในวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาถมดินนะครับ สิ่งที่เราลืมไปในวิดีโอที่แล้วก็คือการถมท่อนี้ลงไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ ผมก็เลยวิดีโอนี้ผมก็เลยจะมาถมให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งภาคสามมันมีการถมท่อ แต่ว่าภาคนี้ไม่มีการถมท่อแม่ผมงงจริงครับ เป็นยังไงครับ ติดตามได้เลยครับ Let's go ผมงงมากเลยภาคสามมี มีให้ถมนะ ท่านผู้ชมมึงอะไรอย่างเงี้ยภาคสามมีให้ถมท่อ เวลาวางท่อเสร็จอย่างเงี้ยภาคสามเขาให้ถมนะ แต่ภาคนี้ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นผมถมเองครับผมมาลุยกันเลย มาเดี๋ยวถมเอง และนี่ก็คือ มีไฟแล้วแต่ไม่ค่อยสว่างนะ ไฟ กากเกิน ไม่ <laughs> ค่อยสว่างเพราะว่าเป็นไฟแบบ ไม่ได้ต่อจาก ยู เอส บี โดยตรงเนาะ โอเคครับวิดีโอนี้เราก็จะมาถมนะครับท่านผู้ชมครับ มา วิดีโอนี้ผมถมเลยนะท่านผู้ชมนะมา เริ่มเลยนะก็ คือ ผมอยากเล่นให้มันสมจริงที่สุดนะครับผม เพราะว่าภาคสามเนี่ย ภาคสามมันมีให้ถมนะแต่ว่าภาคนี้ไม่มีงงมากเลยอะ ว่าไป ว่าไป เอาว่าไป เออว่าไป ว่าไป ว่าไปว่าไป เฮ้ย เฮ้ยจะว่าไปเอาว่าไป อือ ว่าไปคนดูคิดว่ามันจะหมดปะ ภายภายในดินกองเดียวเนี่ยหมดปะ ว่าไป หมดไม่หมดขึ้นอยู่กับดินนะครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับฝีมือได้ไหมอ่านิดนึงนิดนึงฝีมือก็นิดนึงนะครับผม เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมดเอาว่าไป โอเคเนี่ยภาคภาคสามเนี่ยเขาจะมีทั้งถมแล้วก็บดอัดด้วยนะครับ ถ้างานวางท่อแบบนี้นะ แต่ภาคนี้แม่งไม่มีครับท่านผู้ชมครับ ภาคสองก็มีนะภาคสองมีขุดแล้วก็ถมด้วยนะครับ ภาคนี้แม่งข้ามการถมไปได้ไงวะ แม่การถมเป็นงานที่ดีนะงานถมเนี่ย เมื่อกี้เขาอาจจะเล็กๆนะครับซึ่งถ้าเป็นเจ้าแคทดี มันสามสี่ตักก็หมดแล้วครับผม แต่คันนี้อาจจะนานหน่อยครับ ว่าไป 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 แม่อาร์มก็เล็กบุกี้ก็เล็กเนาะ แต่ว่ามันเป็นรถสองร้อยนะ เป็นรถระดับสองร้อยเลยนะ ว่าไป ว่าไป เออว่าไป ว่าไปเลยครับว่าไปเลย เออว่าไปท่านผู้ชมว่าไปเลย นี่ ถมไปเลยครับท่านผู้ชม ตามจริงเราโลกขูดดินแถวๆนี้ไปถมก็ได้นะ เนี่ยถมได้หมดเลยนะ ถมหมดเลยนะเนี่ยเราถมหมดเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยถมหมดเลย ถมท่อครับถมท่อ โยนดินถมท่อครับงานนี้ก็ประมาณ ให้ไปหนึ่งชั่วโมงอะ หนึ่งชั่วโมงครับถ้าทำจริงๆนะ มันหนึ่งชั่วโมงครับ จัดไปเลยถมท่อเลยถมท่อเลยท่านผู้ชมเกมไม่ให้ถม เราถมเองนะครับผม เออภาคสามมีมีให้ถมแต่ว่าภาคนี้ไม่มีครับท่านผู้ชมครับงงมากเลยแต่ที่จะมี ภาคสามมีเขามีภารกิจให้ถมเลยนะเป็นภารกิจเลยนะแต่ว่าภาคนี้ไม่มีครับ เออว่าไปท่านผู้ชมว่าไป แม่ดูดูด้านข้างนะดูกระบอกไฮดรอลิก กระบอกไฮดรอลิกมันขึ้นขึ้นลงลงกันเนี่ย ว้าวโหย เรียบโอ้โหโอ้โห ดินแข็งนิดนึงดินแข็งนิดนึงแต่ว่าฟันเราแหลมครับท่านผู้ชม อ่าชิวครับงานแค่นี้ชิวๆ รถสวิงช้าไปหน่อยครับเนี่ยอย่างนี้มันต้องว้าวมันต้องฟืดฟืดมาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ ต้องฟืดฟืดมาแล้ว จืบ ทำที่ให้รถยืนเพื่อเดินไปนะครับ มันอาจจะดินไม่เสมอเพราะดินมันน้อยนะครับ ดินอาจจะไม่เสมอ ว่าไป แต่ว่าเราก็ต้องทำให้ได้อะท่านผู้ชม ถามว่ารถคันนี้เทียบเท่ากับอ่ารุ่นอะไรงั้นเหรอเทียบเท่ากับ ซานี่ครับท่านผู้ชมซานี่ สองหนึ่งห้า ซี นะครับเทียบเท่ากับโกเบโกเบรุ่นสิบนะครับ เอส เอ็ม นะครับเทียบเท่ากับซูมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เทียบเท่ากับโคมัสึ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ นะครับผม ตัวนี้นะ เทียบเท่ากับ Next Gen นะครับ แคท สามสองศูนย์ Next Gen นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสองตันนะครับยี่สิบเอ็ดตันกว่าๆประมาณนั้นแหละ นะครับผม เทียบเท่ากับซานี่เทียบเท่ากับคือรถในไซส์ไซส์ทั่วไปที่เราขับกันอะเออที่ที่เห็นเห็นเห็นมากสุดอะ เนาะเป็นไซส์ระดับสองร้อยเป็นงานแบบ งานทั่วไปอะท่านผู้ชม เป็นไซส์แบบงานทั่วไปนะครับท่านผู้ชมงานอ่ารถรถรถอ่ารถรุ่นนี้นะเนี่ยไซส์งานทั่วไปเนี่ยงานเล็กๆแบบเนี้ย งานตลาดแบบเนี้ยงานสร้างตลาดอย่างเงี้ย ชิวครับ เจ ซี บี แดดร้อนๆอย่างเงี้ย <laughs> แอร์เย็นๆครับชิลชิล บอกได้เลยว่าโคตรชิลอ่ะ คุณผู้ชมก็ดูไปเพลินๆแล้วกันเนาะ ดูฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มไป นะครับผม ใครชอบก็ดูนะอ่าถ้าไม่ชอบเขาจะมาดูทำไมเออ พังทลายมาเลย พังทลายลงมาเลย เดี๋ยวเราค่อยเราคือเราเอาลงมาเพื่อบดก่อนนะครับ ดินมันไม่เสมอยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาถม ระวัง <laughs> ระวังโดนท่อแล้วเพิ่งวางไปเนี่ย เออคือเกมแม่งงงเลยไม่ให้ถมครับ ผมเห็นหลายหลายหลายภารกิจแล้วต่อจากนี้ผมจะถมเองเลยนะถ้าวางท่อนะ พูดไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ต่อจากนี้ผมจะถมเองเลย เออ เนี่ยอย่างเช่นเกาะกลางเงี้ยเอามาถมเลยเนี่ย ถมไปก่อนเลยครับ เราถมเพื่อบดอัดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าโยนแบบถมไปเลยมันจะไม่แน่นนะครับ ผมแล้วก็ถมครึ่งนึงแล้วก็บดอัดอ่ะเดินย่ำก็ได้เอาแมคโครเดินย่ำก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ย ผมตอนแรกผมนึกว่ามันมันจะให้ยก เอ่อแผ่นแผ่นปูนนี้ออกนะครับตอนรับงานช่วงตอนแรกๆนะแม่งไม่ให้ยกอ่ะโอ้โหแม่งข้ามแบบ ข้ามภารกิจไปแบบ เยอะจัดอ่ะเนาะท่านผู้ชม ข้ามไปเยอะจัดๆเลยอ่ะ มันข้ามไปเยอะจริงๆนะครับ นี่ นี่เดี๋ยว เอ่อวิดีโอหน้านั้น ลองมาเอ่อ เอ่อถมอีกวิดีโอนึงแล้วก็ค่อยจบเนาะ เนี่ยพื้นมันจะไม่เสมอนะพื้นมันจะต่ำลงมาอีกครับเรา เราขุดลงมาเพื่อพี่เพื่อที่จะบดอัดนะครับท่านผู้ชม ว่าตรงนี้เป็นตลาดนะครับ ตลาดมันก็คนจะเดินเยอะ ต้องถามอ่าถามเจ้าเขาเรียกว่าอะไรเจ้าของที่นะครับ ดีๆนะว่าตรงไหนมีท่อบ้างอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ต้องมาร์กไว้ด้วย เดี๋ยวโดนท่อแตกนะครับเดี๋ยวซวยเอา เนี่ยฟังเสียงเครื่องไปท่านผู้ชม ผมยังฟินเลยผมชอบนะ ผมขุดไปแล้วก็ฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มไปเนี่ยเนี่ยมันจะเวลาเราออกแรงขุดดินแบบเนี้ยเสียงปั๊มมันจะงีดไปเลยนะสมจริงมาก ซึ่งซึ่งเวลาเวลาเราเวลาเราหมุนเวลาเราอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเสียงปั๊มจะทำงานนะครับ แต่เวลาเวลาเราเดินปั๊มก็ทำงานนะครับ เวลาเราขยับเนี่ยปั๊มจะทำงานแต่เวลาเราจอดเฉยๆอย่างเงี้ย ปั๊มมันจะไม่ทำงานเสียงเสียงเสียงจะไม่มีนะครับ สมจริงมาก แต่แต่ เอาผมบอกตรงเลยนะท่านผู้ชมเวลาเราขุดแบบเนี้ยผมรู้สึกได้ว่ารถมันไม่แรงนะ <laughs> เนี่ย คือเวลาผมเอาใช้แคทขุดอะแบบมาขุดตักแบบเนี้ยคือมันจะปื๊ดปื๊ดมาเลยนะครับ เออแม่งเขาก็ทำแบบสมจริงดีเนาะไม่ใช่ว่า คันไหนก็แรงเท่ากันไม่ใช่นะครับ เนี่ยเวลาดันแบบเนี้ยโอ้โหแคทไปปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ เออแม่งขับผมขับแคทมาแบบตั้งแต่เกมออกอะท่านผู้ชม ผมขับมาตั้งแต่เกมออกไม่รู้สึกเลยครับมันรู้สึกได้เลยว่ะ เออมันแรงมันน้อยกว่าจริงๆครับ แรงมันน้อยกว่าเห็นเลยว่ะ อ่ะว่าไปครับ ว่ากันไปเนาะ ว่าไป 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 ว่าไปครับ ส่วนมากผมจะรับงานแต่ในเมืองเนาะเจ้าเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรงานชาวบ้าน จะไม่ได้ไปนะท่านผู้ชม งานชาวบ้านนานๆจะไปครั้งนะครับ สำหรับ เจ ซี บี นะ สำหรับอ่าสำหรับผมนะคือเท่าแก่เขาจัดให้มางานในเมืองนะครับ เท่าแก่เขาจัดให้ให้มางานในเมือง นี่ นี่มาเลยมาเลย ปึ๊บ นี่ เฮ้ย นี่ เป็นไงภารกิจไหมถมผมถมเองครับผมแน่เราต้องเล่นให้สมจริงครับผม ถมเองซะเลยท่านผู้ชม ถมเองเลยละกันดินมันอาจจะไม่เสมอเนาะไม่เป็นไร เราบดอัดไปก่อนนะครับ บดอัดไปก่อน ฝุ่นก็เยอะเยอะแดดแดดโคตรร้อนเลยท่านผู้ชม ช่วงบ่ายๆ คุณผู้ชมดูแดดดิแม่งอย่างร้อนอ่ะ โคตรร้อนอ่ะ จัดไปสิบห้าทีครับวิดีโอนี้ เพลินๆไปเลย อือ อือ เนี่ยเวลาผมดึงเวลาผมขุดเวลาผมดึงอาร์มเข้ามาอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกเลยครับ รู้สึกแบบรู้สึกได้เลยอะ ว่ามันไม่แรงนะครับ คือมันแรงแหละแต่ว่า อ่าแคทมันแรงกว่า แคทมันแรงกว่านะมันก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้อ่ะมันแรงม้ามันแรงม้ามันไม่เท่าแคท รู้สึกเลยครับ ว่าไป <laughs> ปุกกี้อย่างเล็กอะ ว่าไป เนี่ยเห็นไหมพอดึงออกมาอย่างเงี้ยมันมันไม่แรงนะครับ อ่าแต่ว่ามันก็มาได้แต่ว่าก็ต้องรอหน่อยอ่ะ เออมันก็เป็นรถสองร้อยเนาะ ก็เอาหน่อยเนาะรอหน่อยรอเขาสักหน่อยนึง ให้เขาปั๊มเขาค่อยๆดึงมา เนี่ยดึงอาร์มมาแบบเนี้ย <laughs> ไม่ไม่แรงเอาซะเลยนะครับผม โอ้โห เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย อือ แต่มันเร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาปิดไปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยววิดีโอหน้ามา ต่อกันนะครับก็เดี๋ยวไปกินคงกินข้าวอะไรก็ว่ากันไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่อ๋อภารกิจไม่ให้ถม ผมถมเองครับผมเหลือตรงนี้คือมันอาจจะไม่เท่ากันนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบดอัดอีกนะครับผมเดี๋ยวก็ ค่อยเอาดินมาถมซ้ำอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับ ไปครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ ฮ่ายูฮู